สวัสดียามสายๆค่ะ สายกี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย กินข้าวงายแล้วเจ้า กินข้าวกับแกงอ่อมกับอ่าแกงอ่อมกับไส้กินได้แบบกี่ชิ้น <laughs> เฮาบ่กินเครื่องใน เฮาบ่กินอะไรอย่างอ่ะเดียมปาก <laughs> งอแปดโมงสิบเก้านาที แล้วก็กินยำหนังเจ้า ยำหนังคลำ กินได้ มีบะเขือแจ้ มีบะเขือเปราะก็ ลำดีเจ้า ห้าสิบบาท แกงอ่อมซาว ยำหนังซาว ข้าวสิบบาท ได้สองมื้อ มาตอนแหมมื้อ <laughs> แมลงก็ว่ากันใหม่ ตอนนี้เริ่ม เขวละ ออกโฮงยามา ว่าจะต้มจืด ต้มข้าวต้มก็ยังจะต้มอยู่ ตอนนี้ เซิ่งไปตังแกงเผ็ดเผ็ดเผ็ดให้มันละ <laughs> ตอนแรกกินมาได้ค่ะ เผ็ด <laughs> เดี๋ยวนี้กินเซิ่งมากินทำละ วันนี้ ลูกทำงานยังไม่หยุดเลย เพราะถ้าจะสิบเอ็ดโมงเที่ยงวะ ทำสองกะ เลยทำอยู่กับบ้าน <laughs> ลูกเก่งขยัน สองกะตั้งแต่ตะคืนเนาะ ตั้งแต่ทุ่มสองทุ่ม สองกะกับพวกเที่ยงพวก ย้อนอดีตไปแหมน้อยเนาะ แต่ก่อนข้าเจ้าอยู่อยู่ในเมือง ถ้าจะมามาหาอุ้ยหาอีป้อก็แวะกาดหลวงเจ้า ก็สปะ ขี้เสียดเป็นก้อน หมากก็เป็นใจ มันก่ออะหยัง อุ้ยก็เอามานั่งยายยายยายดู ชื่นชม เมี่ยงยาอย่างสปะ เปิ้นจะกินด้วยกัน อุ้ยกับอีป้อ อืม ส่วนกับข้าวก็จะมี มีหูหมู หูงัว หูควายอย่างหมูเปิ้นต้มแล้วอะ ตีนงัว ตีนควายอย่างเขาที่เป็นแบบน่ะ ซื้อมาเถอะ อีป้อเปิ้นมักเปิ้นเอามายำ เอามาต้ม เอามายำแหม <laughs> หอบออกมา <laughs> นึกเสียว่าสง อ้อยกระท้อนค่ะ ถามว่าเจ็บแค่ไหน นับแม่ทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามว่าเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองถามดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ
ก็เลยอยาก
ให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยการลาจาก นานไม่ได้ร้อง <laughs>
ถามกันสักกี่
ถามจะสักกี่ครั้ง ก็ยังตอบเธออย่างนี้ ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยการลาจาก
ลาก่อน ลาก่อน
เสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยคำว่าลาก่อน
เพราะโลกนี้มีเธอ
เพียงคนเดียว
ฉันจึงเสียเธอไม่ได้
ออฟซากุระกันยุง
ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว ให้เพียงเท่าเท่าเป็นมาสื่อสาร ก่อนจะจากกัน ยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ ข้อยบ่มีน้ำใจคือฟ้า ก่อนจะจากลาก็ช่างง่ายได้
ฝากเพียงข้อความ
มาตัดเยื่อใย
ด้วย
กันง่ายๆว่าจบกันเสียที เคยบอกอ้ายแล้วว่าน้องบอกเคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความคิดถึงบ่ทัน คำว่าฮักเคยฟังจากอ้ายเท่านั้น
เผลอใจวาดฝัน
จึงมาจบในวันนี้
จะเก็บอ้ายไว้
ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาตราบนี้ชั่วชีวิต
จะจด
จำได้แต่สิ่งดีๆ ขอจบฮักนี้ให้ตายไปกับใจ
เมื่ออ้ายมีคน
คนที่ดีกว่า
ก็ถึงเวลา
ที่น้องต้องไป
พอบอกตัวเองว่าให้
ตัดใจ
ก้อนความหวั่นไหวก็
จบ
ในใจ
ทันที เคยบอกอ้ายแล้วว่าน้องบ่เคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความคิดถึงบ่ทัน คำว่าฮักเคยฟังจากอ้ายเท่านั้น เสียใจวาดฝัน จึงมาจบในวันนี้
จะเก็บอ้ายไว้
ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิต จะจบกันง่ายแต่สิ่งดีๆ ขอจบฮักนี้ให้ตายไปกับใจ จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีๆ ขอจบฮักนี้ให้ตายไปกับใจ